รู้ไหมว่าเมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อของเราจะหายไปปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไม่ออกกำลังกายเลย อาจเสียไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี นั่นหมายความว่าในเวลาเพียง สิบ ปี กล้ามเนื้อของเราอาจหายไปมากถึงครึ่งหนึ่ง วันนี้จะมาแชร์ เจ็ด วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อและเพิ่มอายุขัยให้กับเรา วิธีที่ทำได้จริงและเหมาะกับคนไทยเรา วิธีที่ หนึ่ง กินโปรตีนให้เพียงพอทุกมื้อ หลายคนคิดว่าผู้สูงอายุกินโปรตีนน้อยก็พอ แต่ความจริงแล้ว เราต้องการโปรตีนมากกว่าคนหนุ่มสาวด้วยซ้ำ เพราะร่างกายเราดูดซับโปรตีนได้ไม่เก่งเหมือนเมื่อก่อน ในแต่ละมื้อควรมีโปรตีนประมาณฝ่ามือหนึ่ง เช่นไข่สองฟอง หรือปลาชิ้นเล็กๆ หรือเต้าหู้ครึ่งแผ่น อย่าลืมว่าข้าวกล้อง ถั่วงอก และงาดำก็มีโปรตีนนะ วิธีที่ สอง เดินให้ได้อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องวิ่ง แค่เดินก็พอแล้ว เดินไปตลาด เดินในบ้าน เดินรอบหมู่บ้าน หรือเดินขึ้นลงบันไดในบ้าน เดินจะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้อตัวแกนให้ทำงาน ยิ่งเดินบ่อยๆ กล้ามเนื้อยิ่งแข็งแรง การสูญเสียกล้ามเนื้อก็จะช้าลง วิธีที่ สาม ยืนขึ้น นั่งลงจากเก้าอี้ สิบ ครั้งทุกวัน นี่คือการออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดแต่ได้ผลมาก ลองนั่งบนเก้าอี้ แล้วยืนขึ้นนั่งลงช้าๆ สิบ ครั้ง ถ้าทำได้ง่าย ให้กอดน้ำหนึ่งลิตรไว้ที่อก หรือถือถุงข้าว ห้า กิโล ท่านี้จะช่วยกล้ามเนื้อขาและสะโพกให้แข็งแรง ลดการล้มในอนาคต วิธีที่ สี่ นอนให้หลับลึกอย่างน้อย เจ็ด ชั่วโมง ตอนเรานอนหลับลึก ร่างกายจะซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ถ้านอนไม่พอหรือนอนไม่ลึก กล้ามเนื้อจะซ่อมแซมตัวเองไม่ทัน เคล็ดลับการนอนหลับดี หยุดดูทีวี หยุดใช้มือถือก่อนนอนหนึ่งชั่วโมง ดื่มนมอุ่น หรือชาคาโมไมล์ก่อนนอน และทำใจให้สบาย ไม่คิดเรื่องซับซ้อน วิธีที่ ห้า ดื่มน้ำให้เพียงพอ กล้ามเนื้อประกอบด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าขาดน้ำกล้ามเนื้อจะทำงานไม่เต็มที่และฟื้นตัวช้า แต่ไม่ต้องดื่มมาก แค่วันละ หกถึงแปด แก้วก็พอ ดื่มทีละน้อยตลอดวัน ไม่ใช่ดื่มครั้งเดียวหลายแก้ว น้ำผลไม้สด น้ำสมุนไพร หรือน้ำข้าวคั่วก็นับเป็นน้ำได้ วิธีที่ หก รับแสงแดดตอนเช้า สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แสงแดดช่วยให้ร่างกายผลิตวิตามินดี วิตามินดีจำเป็นมากสำหรับกล้ามเนื้อและกระดูก ไม่ต้องไปตากแดดให้ร้อน แค่นั่งที่ระเบียง หรือเดินออกไปข้างนอกตอนเช้า เจ็ดถึงเก้า โมง ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เพียงพอแล้ว วิธีที่ เจ็ด ทำงานบ้านเป็นประจำ กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า ตากผ้า กิจกรรมเหล่านี้ต่างก็ใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน อย่าคิดว่าเป็นงานหนัก แต่ให้คิดว่าเป็นการออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน ยิ่งทำประจำกล้ามเนื้อยิ่งได้รับการกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอ นี่คือ เจ็ด วิธีง่ายๆ ที่จะช่วยป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อและเพิ่มอายุขัยให้กับเรา ไม่ต้องลงทุนเยอะ ไม่ต้องไปไหนไกล แค่ปรับใจและทำอย่างสม่ำเสมอ จำไว้นะ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงจะช่วยป้องกันการล้ม ช่วยให้เดินได้แข็งแรง และช่วยให้เรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิต เริ่มทำได้เลยวันนี้ แม้กระทั่งวิธีเดียวก็ยังดีกว่าไม่ทำเลย ลองบอกกันหน่อยว่า วิธีไหนที่ทำได้ง่ายที่สุดสำหรับคุณ หรือมีเคล็ดลับดีๆ ที่อยากแชร์กันไหม